Lời em hát ai nghe liệu thấu chẳng trong lòng nhưng nhớ thương em dành hết, sao người chẳng thấy chẳng tin. Này em ơi đừng nghĩ suy thêm nhiều khó tâm, đừng để gió reo vào đêm lạnh cam. Khóc đi đừng ngần ngại mưa rơi, ôi em hỏi lòng ta
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมนะครับไหลติ้วแชแนลนะครับผม วันนี้ก็มาเล่นมูราด offlane เหมือนเดิมนะครับผม มูราดแล้ว เกมนี้กดมา 5 คนนะครับ เพราะว่าผมสุ่มแชมป์โลกนะครับ 5 คนนะ อาจจะเล่นแปลกๆก็นั่นนะครับ โดนผลักปะนี่ นะครับ อาจจะไม่ดูดเวลป่านะ โอเค ตอนนี้จะออกเป็นรองเท้ารถกูดาวนะครับ จะเล่นสายแบบน่ารำคาญนะครับผม ปกติผมจะเล่นเป็นสายรองเท้าตีไวนะ พุ่งเข้าไปตี แต่เกมนี้ผมจะเล่นแบบสายแบบพุ่งๆเข้าไปอันตินะครับ ไม่ตายนะ โอเค เรามาช่วยเพื่อนเรานะครับ เราต้องมองมินิแมปตลอดเวลานะครับผม นะเล่นอะไรเราก็ต้องดูไว้ ไม่ต้องมองตลอดเวลานะครับ มองบ่อยๆนะ โอ้ย โอ้ย พี่ชาย พุ่งเข้าไปโดนปาดพอดีเลย เขาน่าจะโซนให้เพื่อนนะ เรารีบตีเอาเวล4ก่อนนะครับ จะได้เป็นลาดก็ได้ นี่ครับ อุ้ย พุ่งผิด เอฟเขาจะบินไหมไม่บินนะครับผม โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่พุ่งผิดนะครับน่าจะได้มาหลอดตั้งแต่แรกนะ สวยครับผม ลาวิเขายิงอันตีโดนนะสวยเลย สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเกมนี้นะครับ ROV นะครับทุกตัวละครนะครับ มันจะลดคูลดาวน์สูงสุดแค่ 40% นะ ทำไมผมเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นมูราดนานนะถึงแบบกระตุกกระตักจัง มาตีก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมสวย จริงๆก็อยากไปตัดคีปนะครับแต่ว่า เราจะ ตัดเป็นคีปบนก่อนนะ ตีได้ป้อมนะเนี่ย ตีป้อมเลยนะครับ อาจจะได้ป้อมนะ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับน่าจะได้ป้อมบนนะ เราจะปั่นหัวเขาแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะ ว่าเขาต้องมีหัวร้อนบ้างแหละ จับผมไม่ได้อะ โอเค คลิปบนเราตัดไปแล้วนะครับเราเล่นที่อื่นได้เลย แล้วก็ออกเป็นนี่นะครับลดคูลดาวน์ 10% จะเป็น 40 พอดีนะ สวยครับผม ทำไมเขายืนให้ผมฆ่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวนั้นน่าจะตายนะครับผม แล้วก็หลบก่อนนะครับ แล้วทำไมผมเก่งจังวะผมแม่งโคตรอันตรายเลยวะ น่าจะได้มาหลอดนะครับช็อตเนี้ย ได้ป้อมกลางนะครับอุ้ยไม่ได้ละ เล่นสายแบบ พุ่งอันตีนะครับ โอเคครับครึ่งหลอดนะครับเราเล่นแบบน่ารำคาญนะครับ จะเล่นให้แบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นนะครับ เรียบร้อยครับผมตายครับโดนชัตดาวน์ <laughs> รู้ทั้งรู้นะครับว่าไม่มีคนนะครับผมก็พุ่งเข้าไปนะครับช็อตนี้ เราเคลียร์ creep ครับผม หน้าที่เราเคลียร์ creep ดันเลนนะครับ เราเล่น offlane นะครับเราต้องเล่นแบบว่าให้เขาแบบ โอเคครับเลือดน้อยไม่กลับก็ตายนะ เลือดน้อยไม่กลับก็ตายนะ โอเคครับเลือดน้อยไม่กลับก็ตายนะ ไปไหนแล้วเอ่ย ไปไหนแล้วเอ่ย เขาน่าจะวิ่งเข้ามานะ อุ๊ย อย่าทำผมเลยพี่ชาย โดนยกนะครับตายตายอุ้ยไม่ตายอู้ เกือบตายโอ้ยเขาตามสุดว่ะเขาตามสุดว่ะทุกคน ผมว่าผมเล่นได้ว่ะ ผมจะขึ้นเป็นมุรามาสะก่อนนะครับผม ต่อไปเป็นมุรามาสะนะครับเอามันรีด damage แบบ เจาะก่อแบบชืบชืบชืบเลยนะครับ
Lần đầu tiên gặp anh là thứ hai, chợt nhìn anh thật lâu em chẳng biết đúng sai.
โอเคครับ แล้ว ทำการเจียกนะครับช็อตนี้
Anh nhận ra
ไม่ใช่จุกนะครับจะเป็นเจียก
lại gặp anh ở đây. Lần này em chẳng mong có gì mới đâu, chẳng gọi cappuccino hay
เราจะบินเข้ามานะ
vậy mà chẳng biết tại sao em lại liếc xem, và rồi em đi lại vô.
ออกเป็น3ชิ้นแรกแล้วก็ขึ้นดาบแดงเลยก็ได้นะครับ
Chỉ muốn ngắm anh lâu thật lâu,
ถ้าเกมนำจริงๆนะ แต่ถ้าเกมตามก็
chờ mong.
ต้องออกของแล้วได้สถานการณ์นะครับ
Em nói anh nghe một câu, anh có muốn đưa em về không? Anh có muốn đưa em về không? Em chỉ hỏi anh lần này thôi, anh ơi anh muốn đưa em về không?
ใครอยากได้มังกรนะครับฝั่งนู้นนะ เมื่อเขาจะไปโซนมังกรหมดเลย ผมจะให้เขารู้นะครับว่าการอยากได้มังกรมันต้องเสียป้อมนะครับ เราเล่นอย่างนี้ครับเล่นป่วนๆนะครับป่วนเลย เล่นยังไงก็ได้ครับยังไงเราก็ ทำให้ทีมเล่นง่ายที่สุดนะครับ
Như vậy đi, ngập ngừng đi sao rồi lại vẫn như mọi khi là em bao lâu anh mới biết ý định quay lại.
เขาบินนะ
Sao em vào vòng nào nó không biết, có tôi đã rất nhớ.
<laughs> ว่าจะกลับมาช่วยนะครับกลับมาช่วยไม่ทันนะ
Xuống là phải ai đó không mình như phải sách chuyện. Em xong cứ coi như không, không quay mặt đi nhưng lại đang nắng mà có ý chỉ một câu thì anh lại cứ chi phút mất nhau lặng im cơ hội sẽ
จังหวะนี้เราเลือดน้อยนะครับเราหาดูเลือดก่อนนะ
qua ngày mai, ngày thứ tư có chắc sẽ gặp lại nhau. Ánh mắt ta chạm nhau,
แต่ปกติผมจะเล่นอย่างเงี้ย
chỉ muốn ngắm anh lâu thật lâu. Em biết anh cũng đang chờ mong.
มูราดเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเก่งมากๆเลยนะครับออกเลนอ่ะ
Anh có muốn đưa em về?
อู้ไปแล้วจุ้ยมาเขาแค้นผมนะครับแค้นมากเลยเนี่ย โคตรแค้นเลย
Anh
อย่าเราอู้อู้อู้ลำคากุระแดนซ์ โอ้เจอคางูยะแดนเข้าไปช็อตนี้ ต้องไปแดนซ์กันหมดเลย โอเคครับเราขึ้นเป็นทารอนตีเร็ว อุ้ยตายเลยนะครับผม นี่คือพลังของมูราดนะครับ ได้จบได้เลยนะครับช็อตนี้ อ้าวบินตก สวยครับ สวยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นมูราดนะครับผมมูราด offlane นะครับก็น่าจะเล่นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าโดนกดก็ไม่ต้องแบบเข้าสุดนะครับแบบ skill 1 skill 1ตี skill 2ออกมาก็ได้ครับรอ skill cooldown แล้วค่อยเข้าไปใหม่นะครับผม การเล่นมูราดก็ประมาณนี้นะครับโอ้ยไม่ได้ MVP อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับมูราด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไหลติ้วแชนแนลนะครับขอบคุณครับผม บ๊ายบาย